สำหรับจับเวลาชนไก่นะครับ ตัวเลข 2 นิ้วนะครับ ครบชุดจะมาพร้อมรีโมทมีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์เสียบเข้าด้านขวา กระดิ่งก็จะเสียบเข้าด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ไปเสียบปลั๊กนะครับ ครบชุดตัวนี้ก็จะมาพร้อมตัวรีโมทนะครับ การใช้งานนะครับ สามารถที่จะกดปุ่ม DN นะครับ เพื่อที่จะทำการ start นะครับ แล้วก็ถ้ากดอีกทีนึงก็จะเป็นการ stop กดอีกครั้งก็จะไปต่อนะครับ และสำหรับการยกเลิกนะครับ มีการแพ้ชนะก็กด escape กลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับสำหรับปุ่มด้านหน้านะครับ ก็กดได้สีเขียวกด start แล้วกดอีกครั้งก็ stop แล้วกดอีกครั้งก็ไปต่อนะครับ และเช่นกันปุ่มสีแดงนะครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นยกใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นครบชุดของจับเวลาชนไก่นะครับ